แนะนำ3วิธีในการแก้ไขปัญหาเข้าใช้งานแอปทางรัฐไม่ได้นะครับ เข้าตรวจสอบสถานะไม่ได้ ผมมีวิธีแนะนำ3วิธีด้วยกันครับ หรือว่าตรวจสอบสถานะไม่ยอมเปลี่ยนจากเลข 2 เป็นเลข 3 อันนี้ก็มีวิธีแก้เช่นเดียวกันครับ ในการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ย้ำว่าแอปทางรัฐมีความปลอดภัย ข้อมูลส่วนบุคคลสูง ด้วยมาตรฐานระดับโลกนะครับ เริ่มต้นด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือในส่วนของการสมัครเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Digital ID by DGA ครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของแอปทางรัฐที่จะสร้าง ID ดิจิทัลของเรา โดยรายละเอียดนั้นผมจะแปะไว้นะครับ เป็นคำแนะนำเป็นวิดีโอที่ช่องใหม่สงกรานต์เข้าไปดูกันได้เลยครับ โดยวิธีการนี้นะครับผมทำวิดีโอไว้แล้วท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าหากเราทำสำเร็จ เราก็จะนำ username และ password นะครับ มาเข้าใช้งานที่แอปทางรัฐได้เลย เพื่อที่จะดำเนินการตรวจสอบผลการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้อย่างง่ายดายนะครับผม ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการยืนยันตัวตนด้วยลิงก์ที่ส่งมาทางข้อความครับ ที่มือถือของเรา โดยการจะได้ลิงก์นี้ก็คือจะต้องทำการยืนยันตัวตนที่ตู้บริการภาครัฐ หรือที่ทำการไปรษณีย์หรือที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือที่ตู้บุญเติมนะครับ เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้วจะได้รับข้อความส่งมาทางมือถือของเรา ที่ให้ไว้กับเจ้าหน้าที่หรือว่าที่กรอกกับตู้บริการภาครัฐนะครับ เมื่อได้ลิงก์มาแล้วก็กดลิงก์เข้าไปท่านผู้ชมก็จะเป็นการเข้าแอปทางรัฐอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีการยืนยันตัวตน สแกนใบหน้ากำหนดรหัสผ่านต่อไป ซึ่งถ้าหากว่าเราผ่านนะครับก็สามารถเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐได้ เพื่อตรวจสอบผลการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้ในระดับต่อไปครับ ส่วนวิธีที่ 3ท่านผู้ชมเป็นวิธีที่ให้รอนะครับก็คือรอให้แอปทางรัฐขึ้นสถานะเมนูที่สร้างบัญชีเองนะครับ ก็คือรอแอปทางรัฐตรวจสอบแล้วก็ขึ้นเมนูให้เราสร้างบัญชีทางรัฐนะครับ ซึ่งก็อาจใช้เวลานานหน่อย หรือว่าถ้าใครนะครับที่จะรอนะครับสมัครผ่านทางแอปทางรัฐนั้นก็ต้องรอวันที่ 16 สิงหาคม 67 ที่จะมีการเปิดให้สมัครใช้งานแอปทางรัฐกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายสถานะของการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่จะถือว่าโอเคก็คือเป็นสถานะหมายเลข 3 สีเขียวนะครับ ซึ่งก็จะขึ้นว่าให้ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วกำลังตรวจสอบตามสิทธิ์เงื่อนไขต่อไป และจะประกาศผลวันที่ 22 กันยายน 67 นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าโอเค ต้องเป็นหมายเลข 3 นะครับ ใครที่ขึ้นหมายเลข 1 หมายเลข 2 ต้องดำเนินการยืนยันตัวตน สมัครใช้งานแอปทางรัฐให้เรียบร้อยนะครับ เน้นย้ำว่าแอปทางรัฐมีความปลอดภัย ข้อมูลส่วนบุคคลสูง และมาตรฐานระดับโลกสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ยืนยันว่าแอปทางรัฐมีความปลอดภัย ข้อมูลส่วนบุคคลสูงด้วยมาตรฐานระดับโลก ลงทะเบียนได้ถึง 18.8 ล้านคนแล้วตอนนี้ภายใน 24 ชั่วโมง โดยระบบไม่ล่ม ไม่มีปัญหาข้อมูลรั่วไหลแต่อย่างใด ก็ไว้ใจกันได้ท่านผู้ชม สำหรับแอปทางรัฐที่ลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ